บทนำ ปืนเล็กยาวและปืนกลมือที่ออกแบบเพื่อการปฏิบัติการเฉพาะทางมีบทบาทสำคัญในหน่วยตำรวจหน่วยพิเศษ และหน่วยทหารสมัยใหม่ ในสคริปต์นี้เราจะสำรวจคุณลักษณะ และการใช้งานของ Heckler Koch MP5 IWI Tavor TAR-21 และ Tavor X95 หรือที่รู้จักในชื่อ CTAR ในบางหน่วย ว่าทำไมรุ่นเหล่านี้ถึงถูกนำมาเป็นอาวุธ มาตรฐานรองหรือแม้กระทั่งใช้ทดแทนบางส่วนในหน่วยต่างๆ ประวัติสั้นๆ และภาพรวมของแต่ละรุ่น Heckler Koch MP5 ผลิตโดยบริษัทเยอรมัน HK ตั้งแต่ปี 1960S เป็นปืนกลมือแบบยิงกึ่งอัตโนมัติ และอัตโนมัติ ขนาด 99 mm Parabellum ที่ได้รับความไว้วางใจ จากหน่วยตำรวจหน่วยต่อต้านก่อการร้าย และหน่วยพิเศษทั่วโลกด้วยระบบโบกลไกลูกสูบและความแม่นยำสูง IWI Tavor TAR-21 ปืนเล็กยาวแบบ Bullpup ที่พัฒนาโดย Israel Weapon Industry IWI ออกแบบมาเพื่อลดความยาว โดยไม่เสียเปรียบทางลำกล้องใช้กระสุน 5 56 45 mm เนโทและเน้นการใช้งานในพื้นที่เมือง และการปฏิบัติการพิเศษ Tavor X95 CTR เศร้า รุ่นปรับปรุงจาก TAR-21 ที่เรียกอีกชื่อว่า X95 หรือ CTR ในบางหน่วยมีการออกแบบที่ยืดหยุ่นมากขึ้นปรับเปลี่ยนชิ้นส่วน ได้ง่ายติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้และมีกริดกับระบบเรลที่ดีขึ้น ทำไม MP5 ยังคงถูกใช้อยู่เป็นอาวุธมาตรฐานรอง MP5 มีข้อดีสำคัญในงานตำรวจและหน่วยต่อต้านก่อการร้าย ขนาดกระทัดรัดความแม่นยำสูงการควบคุมแรงถอย และการเลือกใช้กระสุน 9 mm ที่มีความปลอดภัย ต่อพลเรือนเมื่อปฏิบัติการในพื้นที่ชุมชน MP5 เหมาะกับสถานการณ์ CQB Close Quarters Battle และการบุกเข้าตึกรามบ้านช่องทำให้หน่วยSWATหน่วยคอมมานโดและหน่วยปฏิบัติการพิเศษหลายแห่งยังรักษาการใช้งานไว้เป็นมาตรฐานรองแม้จะมีอาวุธรุ่นใหม่เกิดขึ้น เหตุผลที่ Tavor TAR-21 X95 ถูกนำมาใช้ทดแทนหรือเสริม 1. รูปแบบ Bullpup การออกแบบที่วางกล้องและกลไกไว้ด้านหลังทำให้ได้ความยาวลำกล้องเท่าเดิม แต่ตัวปืนสั้นลงเหมาะกับการใช้งานในพื้นที่จำกัด เช่นยานพาหนะเมือง หรือภารกิจบินขึ้นลง 2. ความยืดหยุ่น X95 เพิ่มความสามารถในการปรับเปลี่ยนชิ้นส่วน และการติดตั้งอุปกรณ์เสริมทำให้หน่วยต่างๆ สามารถปรับแต่งให้เข้ากับภารกิจเฉพาะได้ 3. ความคุมการยิงและความทนทาน เทลถูกออกแบบ ให้ใช้งานหนักและซ่อมบำรุงง่ายในสภาพแวดล้อมที่เลวร้าย 4. การใช้กระสุนมาตรฐานใช้ 5.56 เนโทซึ่งเป็นมาตรฐานในกองทัพและหน่วยหลายแห่งทำให้การจัดหากระสุนสะดวก หน่วยใดใช้รุ่นไหนและในบทบาทใด หน่วยตำรวจหน่วย SWAT MP5 ยังเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับการบุกบ้าน และปฏิบัติการภายในอาคารเนื่องจากการกลับตัวสั้นและแรงถอยน้อย หน่วยทหารและหน่วยรบพิเศษ Tavor TAR-21 และ X95 ถูกนำมาใช้ โดยกองทัพอิสราเอลและบางกองทัพทั่วโลก เป็นอาวุธประจำกายและสำหรับปฏิบัติการพิเศษ โดยเฉพาะภารกิจที่ต้องการความคล่องตัวในพื้นที่เมือง หน่วยรักษาความปลอดภัยเอกชน และการปฏิบัติการติดตั้งพิเศษ ทั้งสองระบบถูกเลือกตามความต้องการ MP5 สำหรับงาน CQB Tavor สำหรับปฏิบัติการต่อเนื่อง และการใช้งานร่วมกับอุปกรณ์สื่อสารและกล้อง ข้อดีข้อเสียเปรียบเทียบแบบรวดเร็ว MP5 ข้อดี ขนาดเล็กเหมาะ CQB ควบคุมง่าย กระสุน 9 mm ลดการทะลุผ่าน ข้อเสีย ประสิทธิภาพเจาะเกราะน้อยกว่า ความจุกระสุนต่อแม็กบางรุ่นจำกัด Tavor TAR-21 X95 ข้อดี ลำกล้องยาวในตัวสั้น เหมาะกับการใช้งานยาวนาน modular รองรับอุปกรณ์สมัยใหม่ ข้อเสีย รูปแบบ Bullpup อาจมีปัญหาในการเปลี่ยนมือยิง สำหรับบางผู้ใช้ การควบคุมพลังสะท้อนอาจแตกต่างจากการออกแบบแบบดั้งเดิม การฝึกและการปรับตัวของกำลังพล การเปลี่ยนจากระบบหนึ่งไปยังอีกระบบหนึ่ง ต้องการการฝึกที่เหมาะสม โดยเฉพาะเมื่อเปลี่ยนจากปืนแบบมาตรฐานไปสู่ Bullpup เช่น Tavor ผู้ใช้งานต้องคุ้นเคยกับจุดเล็งการเปลี่ยนมือยิง และการบำรุงรักษานอกจากนี้การเพิ่มอุปกรณ์เสริมเช่นกล้องหน้า หลังไฟฉาย และเลเซอร์จำเป็นต้องมีการปรับจูนและ training เพิ่มเติม กรณีศึกษาและบทพิสูจน์ในสนาม หน่วยต่อต้านก่อการร้ายยุโรปและโลก หลายหน่วยยังคงเลือก MP5 สำหรับภารกิจ CQB ที่ต้องการความแม่นยำ และการควบคุมการยิงในพื้นที่แออัด กองทัพอิสราเอลใช้ Tavor ในภารกิจหลายรูปแบบ และประเมินว่ารูปแบบ Bullpup ช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการปฏิบัติจริง โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมเมือง แนวโน้มในอนาคต ในขณะที่เทคโนโลยีปืน และระบบอาวุธยังคงพัฒนาหน่วยต่างๆ มักจะรักษามาตรฐานที่หลากหลาย ใช้ MP5 ในบทบาท CQB และใช้ Tavor ในบทบาท ยูนิฟอร์มประจำกาย หรือปฏิบัติการระยะยาวแนวโน้มคือการผสมผสานอาวุธ เพื่อให้เหมาะสมกับภารกิจ ไม่ยึดติดกับรุ่นเดียวเท่านั้น การบำรุงรักษาและการสนับสนุนโลจิสติกส์ ทั้ง MP5 และ Tavor มีเครือข่ายการ supply และอะไหล่ที่ดีแต่แนวทางการบำรุงรักษาต่างกันประสิทธิภาพ การบำรุงรักษาในสนาม และการจัดหาชิ้นส่วน จะเป็นตัวกำหนดความคุ้มค่าในการเลือกใช้อาวุธ สรุป Heckler Koch MP5 IWI Tavor TAR-21 และ Tavor X95 ต่างมีจุดแข็งที่ทำให้พวกมันถูกนำมาเป็นอาวุธ มาตรฐานรอง หรือทดแทนกันในหน่วยต่างๆ MP5 ยังคงถูกใช้ในบทบาท CQB และการต่อต้านก่อการร้ายขณะที่ Tavor ให้ความคล่องตัวและความยืดหยุ่นสำหรับภารกิจที่หลากหลายการตัดสินใจของหน่วยขึ้น กับรูปแบบการปฏิบัติการงบประมาณและการฝึกของกำลังพล ปิดท้าย หากชอบเนื้อหาประเภทนี้โปรดกดไลค์แชร์และติดตาม เพื่อรับสคริปต์และบทวิเคราะห์อาวุธ ในตอนต่อไปขอบคุณที่รับชม เรียบร้อย ผมสร้างสคริปต์วิดีโอให้แล้ว ชื่อเอกสาร สคริปต์วิดีโอ HKMP5 IWI Tavor TAR-21 และ Tavor X95 อาวุธมาตรฐานรองทดแทน คุณสามารถดูและแก้ไขเอกสารได้จากแถบด้านข้างครับ